ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ และนะคะปล่อยเช่าในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ เพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ห้องนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่จะเช่าก็ได้นะคะ หรือท่านไหนที่สนใจซื้อนะคะ บอกได้เลยว่าราคาพิเศษแน่นอนค่ะทักมาสอบถามได้เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะคะ และที่สำคัญห้องนี้มี ในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ มาเริ่มจากนะคะ สมมติว่าลูกค้าเปิดประตูเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นประตูนะคะ ประตูเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอในส่วนของพื้นที่นะคะ เอาไว้สำหรับนะคะ นั่งดูทีวีนะคะ มีโซฟาให้นะคะ ขนาด 2 ที่นั่งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนที่ตัวเท่าฟ้าก็อาจจะนั่งได้ประมาณ 3 ที่ 3 ท่านนะคะ โซฟานิ่มมากเลยค่ะ นั่งสบายนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีพื้นที่นะคะ กว้างเช่นกันนะคะ สามารถนะคะ เอาโต๊ะกลางมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับวางนะคะ หนังสือหรือว่าวางพวกถ้วยกาแฟได้นะคะถัดมานะคะ ตรงข้างๆประตูตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของนะคะ ชั้นวาง เอาทีวีวางตรงนี้นั่งโซฟาตรงนั้นดูทีวีได้มีปลั๊กเสียบให้นะคะ และนะคะเป็นในส่วนของนะคะ ชั้นวางสามารถวางรองเท้าได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าห้องนี้ครบมากๆเลยนะคะวางรองเท้าได้ด้วยถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของประตูนะคะ ประตูนะคะเป็นแบบดิจิตอลล็อกนะคะ และมีส่วนของชุดเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธให้ด้วยนะคะ สามารถเปิด เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เปิด AM FM ฟัง วิทยุ YouTube ได้นะคะลำโพงเพลงก็จะออกที่ด้านบนนะคะลำโพงตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ พื้นที่นะคะที่เป็นในส่วนของนะคะ เอาไว้สำหรับนะคะ นั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีในส่วนของอยู่ฝั่งนี้นะคะ และตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากห้องนอนกันเลยค่ะ เผื่อว่าท่านไหนที่แบบว่าอยากจะดูห้องนอนนะคะ โอเคค่ะ ห้องนอนห้องนอนมีเตียงขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยนะคะ เตียงขนาดใหญ่ 5 ฟุต พร้อมที่นอนค่ะ อันนี้เป็นผ้าม่านนะคะ 2 ชิ้นนะคะ อันนี้เปิดได้นะคะผ้าม่านตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเลื่อนเปิดได้นะคะ กระจกตรงนี้เลื่อนเปิดได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาแสงเข้านะคะ ก็สามารถกั้นไว้แบบนี้นะคะ หรือเลื่อนเปิดกระจกรับอากาศดีๆข้างนอกก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เตียงพร้อมที่นอนขนาดใหญ่นิ่มมากนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ากว้างไม่แพ้กันเลยนะคะ กับพื้นที่ที่ไว้นั่งเล่นตรงเมื่อกี้นะคะ ถัดมานะคะ ข้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ให้1ตู้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดของตู้เสื้อผ้า ถัดมานะคะ ภายในห้องนี้มีในส่วนของนะคะทีวีให้นะคะ1เครื่องค่ะทีวีก็ถือว่าจอใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะทีวีให้1เครื่องนะคะ นอนดูทีวีสบายๆพร้อมกับเปิดแอร์ด้านบนเลยค่ะ ด้านบนเป็นแอร์นะคะน้องฟ้าให้ดู เป็นแอร์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะห้องนอนใหญ่แบบนี้นะคะรับรองว่านอนสบายแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมในส่วนของ พื้นที่นะคะที่เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ พื้นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ ครัวอันนี้นะคะมีในส่วนของนะคะ ชุดนะคะ โต๊ะเก้าอี้ให้นะคะ เก้าอี้มี2ที่นั่งนะคะ สามารถนั่งรับประทานอาหารทานกาแฟได้เลยค่ะ มุมนี้นะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์นะคะ ไว้สำหรับวางอาหารวาง ถ้วยจานได้นะคะ อ่างล้างนะคะน้องฟ้าให้ดูใกล้ๆ โอเค อ่างล้างจานขนาดใหญ่นะคะ พร้อมพื้นที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ วางจาน วางอาหารถ้วยชามได้นะคะ และยังมีส่วนของตู้เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างนี้มีเตาไมโครเวฟให้ด้วยค่ะ1อันค่ะ และนะคะยังมีลิ้นชักนะคะ ในการเอาไว้สำหรับเก็บช้อนจานมีดได้ด้วยค่ะ และด้านบนนะคะยังสามารถนะคะเก็บ เครื่องครัวของได้ด้วยนะคะ ดูค่ะ ใหญ่มาก ขนาดใหญ่ด้านบนนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถเปิดเก็บได้ และนะคะยังมีตู้เย็นขนาดใหญ่2ประตูให้ด้วยค่ะ ฟ้าให้ดู ตู้เย็นขนาดใหญ่2ประตู แช่อาหาร แช่เครื่องดื่มเย็นๆได้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบครันมากเลยนะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะคะ ระเบียงน้องฟ้าเปิดให้ดูระเบียง ตรงนี้นะคะเป็นพื้นเป็นในส่วนของประตูสไลด์แบบนี้นะคะ เปิดปิดได้เปิดรับอากาศรับลมรับเย็นๆข้างนอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูระเบียงกันนะคะน้องฟ้าพาชมอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะคะ เพราะว่าอยาก ให้ทุกท่านได้มาเห็นเหมือนแบบเหมือนมาดูห้องจริงเลยนะคะ เหมือนมาดูห้องจริงเลยเครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้าให้นะคะ เครื่องซักผ้าให้อันนี้เป็นพื้นที่ระเบียงสามารถตากผ้าได้นะคะ และนะคะ นี่มองไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำอยู่ชั้น2ห้องนี้อยู่ชั้น4นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสวยถูกใจเลยใช่ไหมคะ และนะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะยังสามารถสมมุติว่าเราทำอาหารนั่งรับประทานอาหารอยู่ไม่อยากให้กลิ่นเข้าไปเนี่ยเราสามารถปิดประตูกระจกบานสไลด์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ถัดมาพาชมห้องน้ำกันต่อค่ะเชิญค่ะ ห้องน้ำอยู่ติดๆกับห้องนอนเลยนะคะ อันนี้เป็นภายในห้องน้ำค่ะ พื้นที่ก็ถือเรียกได้ว่ากว้างมากๆเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็กระจกค่ะ แล้วก็เวลาเราอาบน้ำนะคะ มีนะคะ ตรงนี้ฉากกั้นให้ด้วยนะคะ กันน้ำกระเด็นออกมา ตรงนี้มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ชักโครกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ และราวตากผ้าจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับห้องนี้สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ พิเศษสุดๆช่วงนี้นะคะ ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ 8,000 บาทนะคะ และนะคะท่านใดสนใจนะคะที่อยากเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ ตอนนี้เราขายให้ราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะทิ้งลิงก์ไลน์และก็เบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้น้องฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ